สองปีก่อน
Be ready.
เราพร้อมแล้ว
Are you good?
ลูกโอเคไหม
Promise me something.
สัญญากับผมได้ไหม
Anything.
ได้ทุกอย่างเลย
If this doesn't work,
ถ้านี่ไม่ได้ผล
take me out.
ก็จัดการผมเลยนะ
It'll work.
มันจะต้องได้ผล
I don't have a lot of time left.
ผมเลือก ผมเหลือเวลาไม่มาก
I want a chance to say goodbye.
ผมแค่อยากมีโอกาสบอกลา
I'm not going to lose you.
พ่อจะไม่ยอมเสียลูกไป
I will never
พ่อไม่มีวันปล่อย
let you go.
ให้ลูกตายเด็ดขาด อื้อหือ เอาละครับ ปัจจุบัน ชั้นเรียนส่งเสียง จิ้งเจียวจ้าว <laughs>
We have a bell for a reason.
เป็นไงบ้าง เราไม่ได้ ติด ตั้งเสียงนานเลยนะ
Take your seats.
<laughs> My Morales นะครับ Spider-Man คนที่สอง
I'm here!
มาแล้วครับ ว้าว ภาคนี้ปีเตอร์เป็นอาจารย์ แล้ว
Good morning, class.
สวัสดีทุกคน
We have a new teacher joining us today.
วันนี้เรามีคุณครูใหม่มาสอนด้วยล่ะ
Hi. My name's Pete, my, my,
สวัสดี ฉันชื่อปีเตอร์
Mister
เอ อ
Mister Parker.
ครูพาร์เกอร์
Uh, and we are all very lucky today,
วันนี้ พวกเราทุกคนโชค ดีมากเลยเพราะนี่คือ
because this is physics class, and physics is awesome.
คลาสฟิสิกส์และฟิสิกส์ที่ดีที่สุด แห้งแห้งแห้ง <laughs>
Ever wonder how some insects and uh, birds, reptiles can just
เคยสงสัยไหม ทำไมแมลงแล้วก็นก อ่า พก สัตว์เลี้ยง
run right across a pond?
หลาย ชนิดมามากมาย
Two words. Surface tension. Bathroom!
สามารถขอไปเข้าห้องน้ำครับ
Okay.
เอ่อ โอเค
Now, surface tension is all about cohesion.
ทีนี้เราต้อง
Hmm?
ต้องตึงผิว
Now, in equation form, surface tension, gamma,
อืม ถ้าจะเขียนเป็น สมการ
can be calculated
อ่า เขียนแบบนี้นะ
as the force exerted parallel to the surface of a liquid,
คำนวณได้จาก ขนาดของเขา ที่ขนาดกับผิว
F, divided by the length,
เขียนแทนตัว ด้วย F อ่า ด้วยความยาว
L,
เขียนแทน
of the line over which the force acts.
ด้วยตัว L มี ใคร
Can anybody? Uh, I...
เอ่อ ผม
I, I need your help.
มีเรื่องอยากให้ช่วยครับ โอ้ ปีเตอร์ยังไม่รู้อีกเหรอ
Uh, Mister Morales, is it?
เอ่อ โมราเลสใช่ ไหม
Uh, are you sure this isn't something you can handle yourself?
แน่ใจ นะว่าเรื่องนี้จัดการเองไม่ได้ แน่ใจครับ
Okay, class.
เอาล่ะนักเรียน
Uh, read chapter four,
เอ่ออ่านบทที่สี่ห
five, or whatever.
รือหน้าที่ห้าเราจะกว่าครูจะมานะ
Miles, I need this job. If the principal comes back and sees I'm gone, I'm gonna get fired.
ไม่ ฉันต้องการสอนนะ คืนมาเป็นวันแรกอย่างนี้
I know, but you gotta see this.
ฉันโดนไล่ออกแน่ผมรู้นะแต่คุณต้องมาดูนี่ ไปแล้วครับ <laughs> ปีเตอร์มาสอนวันแรกก็ได้เรื่องเลยวะเอาวะท่านผู้ชมมาครับ
Marko, why today?
โอ้มาโก้ทำอะไรอีกแล้วเนี่ย
I'm so getting fired.
ฉันต้องโดนไล่ออกแน่ๆ <laughs> ไปแล้วครับใส่รองเท้าแล้วใส่ชุดกันแล้วครับ ไปกันแล้วไปแล้วครับ โหนไปแล้ววู้ โอเคกด อาร์ ที ค้างโอเคครับอ่าแล้วก็กด อาร์ ที ปล่อยแล้วกด อาร์ ที ค้าง
Principal Evans already hates me for being late this morning.
โอเค ปึ๊บโหอย่าง นี้อ๋อแล้วก็ปล่อย
Bro, I told you to be on time.
It's fine. He'll be back before we know it.
อ๋อ โอเคฟืบโอเค
Good, because I have my college application review with the school counselor.
ประมาณ นี้ท่านผู้ชม โอ้โห โหน โหนโหน
You finished your essay?
ปึ๊บ
Haven't started.
ปึ๊บโอเค
Oh, well, let's get to the city and take care of Marko quick then.
โอเคกด A กด A ปึ๊บ โอเค ชึบโหนี้เดี๋ยวนะไม่เคยเล่นสไปเดอร์แมนเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหดูท่าโหนดิปึ๊บ โอเคไปโหนโอ้โห โอเคตอนนี้เราเล่นเป็นปีเตอร์พาร์เกอร์ครับโอ้โหท่านผู้ชมดูดิ โหนไปครับโชว์โอเคปึ๊บไป ชึบ
Hey guys,
เฮ้เอ็มเจ
you might want to get downtown fast.
เฮ้หนุ่มๆทำอะไรอยู่
Swing it through Brooklyn.
โอเค อ๋ อ
Jameson have you on the ground for the bugle?
ปึ๊บ
Still can't believe old Triple J is your new boss.
โอเค กด A จะเป็น dash นะครับปึ๊บฟู ฮู
Really loving the new regime.
โอเค
You'll whip him into shape in no time.
โอเคโอเค ฟู
So, what's up with Marko?
ฮู ท่านผู้ ชมเอาว่า
Been years since our last showdown.
ไม่เคยเล่นสไปเดอร์แมนมาก่อนเลยท่านผู้
According to witnesses, he was running down Broadway yelling nonsense.
ชม โอเค เฮ้ย
They say he seemed angry and, and paranoid and delusional.
โอเคอ๋อ อย่างนี้ dash ไป อันนี้
He just
ฟืบ
exploded.
โอ้โหกว่าจะถึงท่านผู้ชม
Man, hopefully we can calm him down.
I've seen people lose control like this.
โอเค ฟืบโอเค
Be careful.
ฟืบ โอเค
Good thing there are two Spider-Men now.
โอเคโชค ดีนะปีเตอร์
Thanks, M J.
Might need the new tech we've been cooking up too.
โอเคโหน ไหมฟืบ
No way. They're untested.
โหนไปฟาด
Barely prototypes.
ฟืบ
But you brought them, right?
โอเค อืมท่านผู้ชมเหมือนจะจะโหนยากลำบากนิดนึง
No comment.
ไปครับไปครับมอนโอ้โห มนุษย์แซนแมนวะ เมาโก้มาเดดี้ ปึ๊บโหนไปเฮ้ยปึ๊บ โอเคโหนมาปึ๊บโอเคอย่างนี้โอเค มา ใกล้ถึงแล้วท่านผู้ชมออดมาครับอืมดูดิ ทำให้ผมแบบอยากกลับไปดูสไปเดอร์แมนอีกรอบนึงเลย ปึ๊บ โอเค โอ้โหกว่าจะถึงนี่ไกลนะครับเนี่ยตอนนี้อือค่อยๆโหนไปเลย โอเค
Look out!
กด B ครับหลบหลีกโอเค
You okay?
Yeah,
อ๋อ
but I think we found him.
อ๋อมันขว้างรถมามาโก้กดขว้างโอเคหลบโอเคมาโก้สไปเดอร์แมน
Marko!
อือโอเคกูหลบอืม
That's Sandman?
M J wasn't kidding.
นี่คือสไปเดอร์แมน เอ็ม เจ ไม่ ได้พูดเลยเลยโอ
We gotta help him before he hurts someone.
เคหลบ หลบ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 
Or himself.
โอเค โอเคปึ๊บโดดไปหลบหลบหลบ ปึ๊บ
That arm looks dangerous.
อื มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเอ้ย เดี๋ยวนะไอทีค้าง
Maybe he's hungry. Should toss the big guy a snack.
กดค้างอ๋อแป๊บนึงประมาณนี้เดี๋ยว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 เออเอ้ย โอเคปึ๊บโอ้ขว้างงี้เฮ้ยโอเค
Let's send that debris right back to him.
ปึ๊บ อืมวันนี้ เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวโอเคลบอื
Keep him busy.
ม
I got an idea.
โอเคกดไว้ปึ๊บ โป๊กเข้าไป อ๋อติดจมูก โอ้สวยแล้ว อืมบีบ
Still angry after all these years, Marko?
ปลายปี นี้
You should try yoga.
ยังผูกใจไหมเหรอ เอาละครับมนุษย์แซนแมนครับเควียงไปแล้วเฮ้ยอือ
Must be more of a Pilates guy.
เฮ้ยสงสัยมันจะอัพพลังมาแฮะอือ
That was your idea?
โอเค L R T ครับปึ๊บ
Never said it was a good one. It was supposed to be a normal day.
โอเค โอเคต้องวิ่งต้องวิ่งต้องวิ่งโอเค
Teach physics, have awkward conversations in the teacher's lounge.
อือหือ เอา cutscene มาดี
Everything's gonna be okay.
มาครับไป โอเคกดไว้ปึ๊บช่วยช่วยคนหน่อย โอเค โอเค อาร์ ที ค้างครับปึ๊บสไปเดอร์
Spider-Man,
แมน
think you can sign for this delivery? It's coming in hot.
ติด ติด
I'm there!
ติดต่อกับไมค์ครับไมค์มอร์เลสโอเคมาช่วยแล้วเฮ้ยอือ
Ah, Mini Marcos?
โอ้มีมิ นิมาโก้
I wish I could do that.
ด้วยเลยเนี่ยอย่าทำแบบนี้ได้มั่งจัง <laughs> โอเคครับเอ็กโจมตีครับโอ้โห ท่านผู้ชมดูดิเอาเรื่องว่ะ
Bet Mister Airsick down,
บวก
but not before he barked on my suit.
บวก บวก โอเค
He's not the only one.
ปึ๊บอ๋อโอเคครับกด
Sandman just picked out some new friends.
Y จะ เป็นการใช้ Spider Sense มา
What the?
มาอืบวก
He can do that?
Apparently.
บวก
Need you now.
บวกเสยเสยโอ้โหโคตรมันท่านผู้ชมมา ดิมาดิ
Mister Parker?
ปีเตอร์พาร์เกอร์ I'm sorry
I'm sorry, who's this?
Principal Evans.
อือหือ
Of course, Principal
of course
All the students have evacuated their classrooms.
โอเค
Where are you?
อยู่ไหน
Uh,
หมดแล้วอือหือไปหมด
I just
เออคุณปาร์เกอร์คือผมกำลังยุ่งอยู่
forgot
ลืม <laughs> อ่าขอไว้
something in my car.
What was that?
ก่อนครับ
Nothing. I'm just.
<laughs> ถ้าเสียงอะไรไม่มีอะไรผมแค่เอาละครับผมมา แอล บี กับ X โอเค เดี๋ยวนะ แอล บี กับ X เดี๋ยวแป๊บนึงดูก่อนโอเค แอล บี กับ X โอเคครับโอ้ ซอยอย่างนี้ได้เทสโอเค อ๋อกด A เพื่อนี้ปุ๊บอ่ะ แอล บี กับ X ปึ๊บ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 โอ้โห
I mean, uh, I'm just running back right now.
V กับ X ประมาณนี้
Back here and supervise your students,
ชึบ ชึบ ชึบโอเค
or else.
เดี๋ยวนะ เฮ้ยปวกปวก
That does not sound good.
ปวก ปึ๊บมา ปึ๊บชัวชัว
Otto's old research really came through for these arms.
ซอย ซอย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  ซอยซอย
Almost there. How you holding up?
ซอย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 หื
Uh, Miles?
มท่านผู้ชมมันมัน
Principal Evans called.
Man, am I getting expelled?
โอเค ปึ๊บ
Hey, you're just cutting class. I abandoned students during a citywide emergency.
โอเค ปึ๊บ
Yeah,
ไปเ ออ
you're screwed.
มาอืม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 โอ้ยโดนล้วงแล้ว เออมันอยู่นะท่านผู้ชมได้อยู่นะสไปเดอร์แมนภาคนี้
Sandman!
แซนแมน
I always hated that name.
ฉันไม่เคยชอบชื่อ นั้น
I know you're angry at me.
ฉัน รู้ว่านายโกรธฉันเออเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนายเลยอย่ามายุ่ง
This has nothing to do with you.
I want to help you.
ฉันอยากจะช่วย
But it's gonna hurt first.
แต่ต้องทนเจ็บก่อนนะ โอเคครับปึ๊บโอเค เออ โอ้พาร์เกอร์โดนตบ เฮ้ยยังไง อ้าว จมไปแล้วสไปเดอร์แมนกู โอเคมาช่วยครับ
Guess he wasn't happy to reconnect.
โอเค เขาคงไม่ดีใจ
Yeah,
นักเลยนะครับ
he's not really the nostalgic type.
<laughs> โอ้คงไม่ช่วยรำลึกอะไรเลยฮะ <laughs> อย่ามายุ่ง ไม่งั้นฉันจะฆ่าแก
He's not listening. We gotta turn it up a notch.
โอเค โหดไปครับปึ๊บ
He hates water. His shoulder's already wet.
วางรถแล้วปุ๊บโอเค
Bet he's not a big fan of electricity then either.
เดี๋ยวแป๊บนึง
Read my mind.
ปึ๊บไว้ปึ๊บ โป๊กด้วยกับปั้นสายฟ้า บูม <laughs> อ๋อเราได้เล่นไมล์วอลเลสครับผม
About that, all right.
อู้เจ็บจนจุกเลย เด้
We need more water, though.
โอ้ โห
I'll hit him with webs while I get Sparky.
I'll keep the water flowing in the meantime.
โอเค โหดไป ปึ๊บไม่เป็นไร โหดไปครับปึ๊บโหดไปชูบ โอเค เฮ้ยลบลบ เฮ้ยกดปึ๊บ ชึบ โอเคโหดไหม โอเคปึ๊บยิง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  อาร์ บี ยิงยิงยิง ยิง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  อาร์ บี ยิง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  อาร์ บี อาร์ บี อันไหนวะอันนี้อันนี้เออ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 ยิงยิงยิงอย่างนี้ครับโอเคปึ๊บ
Take your shot.
แล้วก็จัด อืม เอ็กเอ็กเอ็กรัวอืมเอ้ย โอเคเขาก็ซีครับ อืม ปึ๊บเดี๋ยวนะปึ๊บ
It's working.
ปึ๊บ อ๋
Just need to keep it up.
อบียิงรัวครับยิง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 มานี่มึงจับเลย อืม เอ็กโอเค มาปึ๊บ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  ปึ๊บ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 
I can get up close now.
ปึ๊บปึ๊บโอเคอีกรอบนึงมึง อืม โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออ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 
Cool if I borrow some sand?
โอเค ปึ๊บง้างมาแล้วครับผมแล้วก็จัดไปเลยบูมสไปเดอร์แมนระวัง ไม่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  โอ้โห เฮ้ย นายโอเคไหมผมหาทางอยู่ เฮ้ยโอ้โหโคตรมัน cutscene ท่านผู้ชมเดี๋ยวยังไม่ค่อยคล่องเอาตรงยังไม่ค่อยคล่อง
Can't get rid of me that easy.
นึกว่าอะไรเนี่ย โอ้ ย
Time for Ganke to work his magic.
ยิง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 เอ้ย
Ganke, you there?
ปึ๊บ
Dude, this is nuts.
I know, man. But listen, we need a big water source by Wall Street.
โอเค ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
Let me check the grid.
อาทีครั้งที
Stay safe, dude.
ครั้ง
You too, Mister Parker. Will do. Wait, what? He knows?
Ganke knows all.
เดี๋ยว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 แป๊บนึง
Plus, we were super weird in class earlier.
Ooh, I never should have taught at a gifted school.
ปึ๊บไปอืมโดนไปแล้วเดี๋ยว มานี่มึง ชวบ อาบียิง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  โอเคเดี๋ยวนะ โอเคอาบียิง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  ปึ๊บเดี๋ยวไปไหม ยิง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 โอเคประมาณนี้
Time for face-to-face.
มาครับโอ้เล่นเดี๋ยวผมไม่เคยเล่นสไปเดอร์แมนมาก่อนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยโอเค โอเคเออ เออเออชวบ เดี๋ยวแป๊บนึงมีรัวครับปึ๊บยิง อืมพ่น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  มึงพ่นเหรอ อบีรัวอบีรัวเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวโหนไปก่อนปึ๊บอบียิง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  ยิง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  ปึ๊บ อ๋อโหอย่างนี้ปึ๊บแล้วยิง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 โอเคเข้าเป้าปึ๊บโอเคปึ๊บมานี่มึง
Here it comes.
เอ อเอ็กรัวเอ็กรัวอืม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 ยัดหน้าเข้าไป
This is for your own good. Give him today's forecast, Spider-Man.
อันนี้จัดฝากด้วย
hundred percent chance of rain!
นะ โอ เค ป
Got it right where we want it!
ึ๊บเอาละผมได้พลังสายฟ้าแล้วครับมา เฮ้ยโอ๊กเข้าไป อืมล่วงเลยคราวนี้
Guys, the water tank on the Matheson building should do the trick.
แทงน้ำตึกอยู่ ข้างๆนั้นน่ะ
We're talking ten thousand gallons here.
Got it. Thanks, Ganke.
เข้าใจแล้วขอบใจขอบใจแกดิ
Should have stayed away.
อย่ามายุ่งสไปเดอร์แมน โอ เคกด
Still think we got him right where we want him?
ปีนขึ้นมาแล้วโอเคหลบไป
And he's definitely getting bigger.
โอเค โอเคหลบอือ
We're so close!
เฮ้ย โอเค
The water tank!
แทงน้ำอยู่นู่น เฮ้ยอือหืออ้า <laughs> โอ้ได้เล่นสไปเดอร์แมนสองตัวแล้วครับ reboot อยู่ reboot สำเร็จแล้วสไปเดอร์แมน
Spider-Man?
อืม
I just wanted to live normal,
ฉันแค่อยากใช้ชีวิต ปกติ
like everyone else.
อย่างคนอื่น เขา
This isn't the way, Marko.
แต่แบบนี้มันไม่ถูกนะมอร์โก้
For a guy like me,
สำหรับคนอย่าง ฉัน
there is no other way.
มันไม่มีวิธีอื่นหรอก มาครับ แอล บี เอ็กซ์ มาครับ เดี๋ยวนะ แอล บี เหรอ โอเคอันนี้ครับปึ๊บนี่ฮะอาร์ตเออเออมานี่ปึ๊บเวียง
This is getting out of hand. Pete,
มา
what happened?
มา
I ended up outside.
ปึ๊บถ้าเป็นของไม้คือจะเป็นอย่างนี้ครับอืม
Just keep going up and I'll meet you at the roof.
อืมอื ม มา
This water tank's our only shot.
ปึ๊บ ซัดเข้าไปบวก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 เฮ้ยกด วี ดับเบิล อือ มาครับกดไว้ไปเดอร์เซนบวกเตะเตะเตะปึ๊บมานี่ มานี่ปึ๊บปึ๊บชัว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 เสยเข้าไป เรียบร้อย
Where are you, Pete?
Get back here.
มาที่นี่เลย อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Guess he's busy. Gonna be a long day if we don't get that water tank.
โอเค ปึ๊บ เอ้
All this destruction from one guy.
ย โอ้มีเกจพลังขึ้นแฮะ
Keep it moving, Miles.
อ๋อไปทางนู้นท่านผู้ชมอ๋อ ต้องปีนอย่างแมงมุมวะ
I just wanted a regular life.
ฉันแค่อยากมี ชีวิตปกติเออแกยังทำได้นะ
You can still have one!
Late now.
ตอนนี้มันสายไปแล้ว
Oh, man!
โอ้ยตายเด้ โอเคครับปึ๊บพุ่งไปอืมชัวโอเคมาบวกต่อใช่ไหม นี่กด A เพื่อเล่นต่อเฮ้ย บี วาย บวกปึ๊บอืมอืมชาร์จเข้าไปประมาณนี้มาเฮ้ยบวก บวก
Why couldn't Marko just make sandcastles instead?
เอออืม อืมอืมนี่เป็นภาพพัสซีมครับมามาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
Ma,
ปึ๊บมา
everything okay?
อื
I'm with Pete.
ม
I know. You're on every channel.
ปึ๊บ
I'm heading downtown to help coordinate resources and supplies.
มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊ บชกปึ๊บปึ๊บอื มเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มี
Is Ganke covering for you at school?
ไม่มีอืมอืมมานี่
He is, but I got this meeting with my counselor later, and the principal thinks that I'm...
ชกเข้าไป แม่
Listen, I can talk to your principal, but New York needs you right now.
แม่มา โทรอะไรมาตอนนี้ อื ม
Coolest mom ever.
โอเค
And please, be careful.
อื ม
Te quiero, mijo.
เออรักลูกนะ
Like Ma said, can't let New York down.
มาปึ๊บฟูละลายละลายมา โอเคเฮ้ยชัวปึ๊บบวกบวกมานี่เดี๋ยวปุย มามาปึ๊บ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  เสยเข้าไปมึงเสยเข้าไปเสยเข้าไปเสยเข้าไป ล่วงหมดตัวนี้
You're only making it worse for yourself, Marko!
มาโก้ ฉันไม่สนเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย อื
Wish I could just write about this for my essay.
อ โอเคมานี่
I'd get into any college I wanted.
อื อ
Or Spider-Man would.
มามาครับมาครับอืม
Right.
มานี่
Brainstorm later, Miles.
จัดเลยตีบ มานี่ครับ อือหืออืมเฮ้ยบวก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 โอเคปึ๊บปึ๊บมานี่เอานี่ไปกินอื
How's it going, Spider-Man?
อ เดี๋ยว แป๊บนึง
Almost there.
ปึ๊บ
The water tank's ours!
ปาน้ำเลยคราวนี้ เฮ้ย มันยกยวงน้ำไปแล้วอืม
Actually, it's his now.
โอเคกดไว้ครับปึ๊บไป
Hey, sorry, what I miss?
เฮ้ยโทษที
He's trying to eat me!
โอ้มันจะแดกครับมันจะพยายามจะกิน ผม เอ้
Let's give him a drink instead!
ย โอเคครับตีบน้ำไปแล้วอือละลาย
Did we do it?
สำเร็จไหมพิก
Nope.
ไม่ปุ๊บปุ่มไปแล้วครับโอ้โหปีเตอร์
Pete!
พีทใช้ของเล่นใหม่เลย
Break out the new toys!
The suit's last software patch wasn't stable, but
อ๋อ เดอะแวร์ ล่าสุดเดือนเหรอ
here goes nothing!
ไม่รอลูกหน้าแล้วโอเคกดปุ๊บโอ้เชดวู้ฮู้ วู
The web wings?
้
They're flying!
But we're not out of this yet!
โอ้ดีไปเลย
Marko's at Pier four Beach!
ไป
What happens if he gets all that sand?
Think he just did! Gonna need you ASAP, Miles!
เจ๋งกว่าที่คิด แฮะ อื
Yeah, I see him already.
ม
I'm right behind you.
เดี๋ยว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 
Miles? Miles!
โอ้ไปอืมท่านผู้ชมมีพายุเต็มเลยโอ้เหินครับเหิน อื
What did I just get myself into?
ม เดี๋ยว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 อืมโอเคกดบีครับปึ๊บ ปึ๊บมา
You gotta calm down, Marko!
โอ้เข้าไป
Innocent people are in danger!
โอ้โหบินครับมา
Care about them,
เฮ้ย
but not you.
โอเค ลบอืม
They wouldn't listen to Marko, but they can't ignore Sandman.
หลบโอเคหลบโอเค มาตัดหน้ามึงก็ให้มามาโก้ หืม อืม แต่ฟ้ามาจากไหนวะ เฮ้ย
Miles!
ไม่
One and only.
หนึ่งเดียวที่พอช่วยคุณนั่นแหละ เอาละครับผม
Any ideas?
โอ้แข็งหมดเลยฮะ แตก
Yeah.
อืม
Class is back in session.
จะสอนต่อแล้วนะ มา กด A เพื่อเล่นต่อ มาปึ๊บ
Class,
บวก
Marko's storm is generating a lot of electricity!
บวกเออ เฮ้ย อื ม
What happens to the surface tension of sand if you turn up the voltage?
มา ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคปึ๊บ
You're right.
ปึ๊บโอเค มา
Like when I shot the minis.
อืม
A plus!
มาครับ มา
You absorb enough energy,
ปึ๊บปึ๊บรัวๆเลยอย่างเงี้ยรัวๆเลย
I'll shoot it right at it!
มา จับจัดเลย
You want me to get hit by lightning?
มา
Can you handle it?
มามาเ ออเออมาครับมา
Only one way to find out.
มาครับอืมใช้สไปเดอร์นี้มาดิมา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  รัวๆรัวๆอือหือโคตรมันนะผู้ชมบวกบวกเฮ้ยเดี๋ยวปึ๊บบวกปึ๊บปึ๊บมานี่มึงอือหือ
How exactly are you gonna redirect a lightning bolt?
โอ เคโอ้โคตรมันท่านผู้ชม
Like you said,
จังหวะนี้ เฮ้ยปึ๊บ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 อือหือบวก
gotta break out the toys!
โยฮู
Say that.
มามึงมาใช่ไหมมาเฮ้ยปึ๊บโอเคบวกปึ๊บโอเคบวกปึ๊บมานี่กระทืบมึงอืมใส่เช็ค อืมอืมอืมโอเคมาอืมท่าประสานสไปเดอร์แมนปึ๊บโอเคเอ็ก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 อืม ปึ๊บ ไม่มีผลเลยว่ะเมื่อกี้
Now or never, Spider-Man! Time to move!
ไป ปึ๊บ โอนไปปึ๊บโอเค เฮ้ยโอเคครับอื
Because we promised to protect this city!
ม เพไว้ครับปึ๊บอืม เป็น cutscene ปะเนี่ย โอ้โห โดนช็อตว่ะ โอเคอืมกิ้งกระเด็นเลยกูสไปเดอร์แมน เอาละครับ ไม้จัดเลย Spider Thunder ไปเลยเอาละ เข้าขากันได้ดีมาก เฮ้ย
We good?
จัดเลยไหม พร้อมนะ
We're good.
พร้อม โอเคปึ๊บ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 ไอ้ยิงครับ โอ้ เรียบร้อย แล้วก็หล่นลงแทงน้ำครับ อยู่ดีๆเมาโก้ก็อาละวาดซะงั้น
I have sand
ทรายมัน
everywhere.
มันเข้าไปทุกซอกทุกมุมเลยแฮะ <laughs> อ๋อละเอ้ยเอ้ย
Marko, it's gonna be okay.
มาโก้ทุกอย่างจะต้องโอเค
I haven't been okay
มันไม่โอ เค
for a long time.
มานาน แล้ว
You need help, all you have to do is ask.
ถ้านายอยากให้ช่วยอะไรก็บอกมาได้นะ
You're the ones
พวกนายนั่น แหละ
who are gonna need help
ที่ต้องขอให้ช่วย
when they come for you.
ตอนที่พวกนั้น ตามมาที่นี่เฮ้ยพวกนั้นพวกไหนวะ
Come for us.
ตามล่าเรางั้นเหรอ หกเดือนก่อน อื้อหือ
You grow slow in your old age, Sergei.
แก่แล้วช้าลงนะ อื้อหือ
A fate you will not share.
ส่วนแกก็คงได้อยู่แค่นี้ใช่นะเฮ้ยอื้อหืออะไรครับเนี่ยอื้อหือ เอาละครับเคเว่นเหรอ อือหื อ
I've been in your shadow for hours.
ฉันสะกดรอยตามแกมาเป็นชั่วโมงแต่แกกลับไม่รู้ตัวเลย
You sense nothing. Pathetic.
น่าสมเพชว่ะ อือหือ เรียบร้อยครับ
I asked for an equal.
ให้หาคนที่มันเก่งกว่านี้ มาให้หน่อยได้ไหมแต่กลับหามาได้แบบนี้เนี่ยนะ
And this is what you find. Sir,
ท่านครับ
perhaps a new hunting ground?
ลอง ไป สนามเล่นแห่งนี้ไหมครับไหนเคเว่นครับท่านผู้ชมผมดูหนังแล้วนะเคเว่นสนุกนะทุกคนต้องไปดูว่าเคเว่นมีพลังอะไรนะครับผมถ้าเป็นตัวร้ายในเรื่องสไปเดอร์แมนเนี่ยแหละ โอ้จะมานิวยอร์กครับผม
Light the fires.
จุดไฟเลย
The great hunt begins.
การล่าครั้งใหญ่เริ่มขึ้นแล้วนี่ครับผมเป็น The Hunter นะผมพระเอกไม่ใช่พระเอกหรอกเคเว่น ให้เสียงภาษาไทยโดยกระปุกออมเกม Spider-Man สอง นะครับผม ออฟไลน์
App is busted.
ไอแอปล่มแล้วเนี่ย
Pete, you seeing this?
พีทคุณเห็นนี่ไหมอ่ะ โหพีทอยู่ไหนวะน่ะ
Hold on a sec, Miles.
แป๊บหนึ่งนะไม้ เออ
I've got it. You're gonna be safe.
ผมมาช่วยแล้วปลอดภัยปลอดภัยแล้วครับ
Yeah, same here. Hey, Ganke?
อืม ทางนี้ก็เป็นเหมือนกัน
I know, I know.
ผมรู้ผมรู้
Telecom network is down.
เครือข่ายมันล่มทั้ง เมืองเลย
What's happening to the requests that are coming in?
ทางคำขอที่ช่วย
They'll all be queued, but...
เมืองส่งเข้าไปล่ะ
Wait.
ระบบล่มละ เดี๋ยวเดี๋ยวนะอ่าเดี๋ยวผม
I'm gonna try a workaround.
ลองหาทางอื่นดูให้ไวล่ะ
Work fast.
Right before the app went down, I saw a request for help at Liberty and Broadway.
โอ เค สำเร็จแล้ว ครับผม เดี๋ยวนะเปิบ level up เลยปะนะโอ้โห level up เลยครับเปิบ level up แล้ว โอเคเป็นเลเวลสอง